ว่าไงครับ ว่าไง อืมหอมเจ้าอะไรลูก หอมเจ้าอะไร หอมอยากออกข้างนอกใช่ไหมลูก หอมอยากออกข้างนอกใช่ไหม เดี๋ยวเราแม่แป๊บหนึ่งนะ ดูสิน้องหอมทำตาปิ๊บปิ๊บไหนง่วงนอนไหมลูก ง่วงนอนไหม นี่ง่วงนอนแล้วทำตายังไงลูกไหนดูดิดูดิทำตาไงอ่ะง่วงแล้วน้องง่วงแล้วครับน้องง่วงแล้วนี่ไง น้องหลับแล้วน้องง่วงแล้วโอ้ยน้องง่วงมากเลย น้องง่วงแล้วแม่น้องง่วงแล้ว อ่ะน้องง่วงนอนน้องง่วงมากเลย อยากขึ้นมาใช่ไหมอยากขึ้นหาแม่ใช่ไหม อยากขึ้นมานอนข้างบนใช่ไหมเนี่ยนอนกับแม่ใช่ไหมไหนหลับตาปิ๊บปิ๊บก่อนไหนง่วงยังไงง่วงยังไงไหนง่วงก่อนนะแม่ข้าขึ้นเนี่ย อ่ะง่วงนอน <laughs> สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องชื่อหอมอายุหนึ่งขวบ เป็นลูกเป็นลูกชายแม่เล็กนะ <laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ แน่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 อยากขึ้นใช่ไหมมามามาหาแม่มา โอ้ยอยากขึ้นหาแม่แล้วนี่ อ้าวนี่ไง นี่ไง ลูกชายแม่เล็กนะไหนทำตาปิ๊บปิ๊บก่อนมองกล้องมองกล้องลูก นี่น้องน่ารักนะคะทุกคนนี่ดูดีนะหอมนะหอมอยู่กับแม่นี่นี่นี่ดู แต่งตัวไม่เรียบร้อย สวัสดีครับเป็นบ่าวสวัสดีครับไหมอ๋อ นี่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  งูหวาย